ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เกม Bullet Angel นะฮะ ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่ให้เก็บสะสมตัวอักษรนะครับผมให้ครบ หก ตัว HORROR นะครับ อักษรนี้ก็ค่อนข้างจะซ้ำกันบ่อยนะครับ ผมเพิ่งได้มาแค่ชุดที่สองเอง ก็เขาจะมีให้นำไปแลกตั๋วจับฉลากนะครับ รางวัลจะมีอะไรบ้าง เรามาดู ก็นี่เลยนะฮะ มีเป็น diamond แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ แปด รางวัล ชุดนะครับ หนึ่งชุด สิบแปด รางวัล ปืนกาลิวเอทนะครับ สิบแปด เอ่อ แปดสิบแปด รางวัล เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รางวัล แล้วก็ท่าเต้นนะครับ มีสองแบบ แบบแรก สามร้อยแปดสิบแปด และ หกร้อยแปดสิบแปด และยังมีกระเป๋าเป้นะครับผมเป็นรูปแกะ แปดร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ยังมีเป็น ตั๋วหมุนอัญมณีนะครับ ตั๋วม่วง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด และตั๋วทอง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ส่วนรางวัลที่มีไม่จำกัดนะครับ ที่ทุกคนอาจจะได้ ก็คือตั๋วอัพเลเวลปืนนะครับ เลเวลสาม ก็หน้าตาจะเป็นยังไง ก็มาดูของกัน ดูนี่ ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ รางวัลออกยากมาก รางวัลที่หนึ่งนี้แปดคนเท่านั้น ของผมนี่ก็คงหวังไว้ ถ้าไม่ได้ตั๋วม่วงก็ขอเป็นท่าเต้น หรือปืนก็ได้ อยากได้ปืน เอาไว้ใช้นะครับ ก็พอสะสมครบเรียบร้อยก็ไปกดแลกตั๋ว กดยืนยันนะฮะ ตัวอักษรที่เราเก็บมามันก็จะหายไปบางส่วนนะครับผม เพื่อเราก็ต้องไปตามหามาอีก การหาตัวอักษรนี้ทำได้สองวิธี สำหรับคนขี้เกียจ นี่ ไป คนมีงบมีเงิน เติมแล้วก็เอาเพชรนี้นะครับผมไปซื้อตัวอักษรได้เลย ตัวละเจ็ดเพชร ถ้าใครขี้เกียจก็มากดรับตัวอักษรนะครับผมก็มี quest ให้ทำ ไอ้ quest แรกนะครับ spin ชุดหมุนสิบครั้ง อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ไปทำเท่าไหร่ เพราะวันหนึ่งมันจะตกใช้เพชร ห้าร้อย เพชรต่อวันนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย ก็มีเป็น quest ให้ทำก็คืออย่างอื่น เล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนต่างเพศในเกมนะฮะ ล็อกอิน ทุกวันก็ได้แล้วหนึ่ง เข้าสู่ห้องแชทก็ได้หนึ่ง เล่นจัดอันดับได้หนึ่ง ทีมเดธแมทหนึ่ง มัมมี่หนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ quest จะเป็นแบบนี้ทุกวันไม่เปลี่ยน quest เดิมตลอด ก็ระยะเวลาจะสิ้นสุดวันที่แปด เดือนกันยายนนี้นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็อย่าลืมเข้ามารับตัวอักษรและก็รีบทำ quest กันนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ